สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเราค่ะ และถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และวันนี้ Miss.I2 Channel นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับลักษณะคู่แท้ของคนที่เกิดในแต่ละวันกันค่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะรู้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะลักษณะของเนื้อคู่ของเรา ในตำราการดูเนื้อคู่แบบโบราณเนี่ยก็ได้มีการทำนายถึงลักษณะเนื้อคู่ในรูปแบบของวันเกิดที่เหมาะสม แล้วก็สมพงษ์ของวันเกิดเนี่ย มาหลายรูปแบบมากเลยนะคะ และในวันนี้เนี่ย Miss.I2 Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับลักษณะเนื้อคู่ตามวันเกิดค่ะ เอาแบบที่เช็คกันได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยเขามีลักษณะคู่แท้เป็นอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ชายค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เป็นผู้ชายนะคะท่าทางจะเป็นคนมาดขรึมค่ะ มีความสุขุมนุ่มลึก ผู้ชายที่เกิดในวันนี้นะคะ จะไม่ชอบผู้หญิงที่ลักษณะออกแนวโป๊ะๆเปรี้ยวๆจนเกินไปค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบคนเฉยชาเฉยแฉะหรือว่าแต่งตัวแบบปกปิดมิดชิดจนเกินไปนะคะ เขาชอบผู้หญิงที่แต่งตัวแบบกลางๆ ไม่โป๊แล้วก็ไม่ปกปิดมิดชิดจนเกินไป รู้จักกาลเทศะค่ะ ผู้ชายที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่หัวโบราณสักหน่อยนะคะ ชอบผู้หญิงรูปร่างสันทัด ความรักก็มักจะเจอความรักที่เป็นประเภทแบบรักแรกพบค่ะ ประเภทส่งสายตาปิ๊งปังกันซะมากกว่านะคะ หรือว่าเคยเจอกันมาก่อน เคยเรียนด้วยกันหรือเคยทำงานอยู่ที่เดียวกันค่ะ หรือว่ามีเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จัก ผู้ชายที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่เกิดในวันอังคาร วันพุธ แล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ผู้หญิงที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดโลดแล่นรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนใจร้อนจุกจิกพอสมควรค่ะ เนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ หรือไม่ก็สันทัด ผิวค่อนข้างจะคล้ำ หรือไม่ก็ออกไปทางสองสีดำแดงมากกว่าค่ะ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะสำหรับผู้ชายที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ แต่ก็เป็นคนที่วิตกกังวลเก่ง ชอบการต่อสู้แข่งขัน ผู้ชายที่เกิดในวันนี้เนี่ยจะเจ้าชู้แล้วก็เป็นคนช่างเลือกค่ะ จะชอบผู้หญิงที่มีรูปร่างสันทัด สัดส่วนดี ผิวขาว เอาใจเก่ง เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดในวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์ค่ะ แต่ก็อ่อนหวานได้เหมือนกันนะคะ มีนิสัยร่าเริง สนุกสนาน มักเลือกผู้ชายที่มีซิกแพคหรือว่าดูล่ำๆค่ะ มีน้ำมีนวล ไม่ชอบคนผอมกระหร่องนะคะ ชอบคนเอาใจเก่ง เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ผู้ชายที่เกิดในวันอังคารเนี่ยมักจะชอบพูดจาขวานผ่าซากนะคะ และดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุค่ะ เป็นคนโรแมนติก จะชอบผู้หญิงที่อ่อนหวาน นิ่มนวล ผิวไม่ขาวหรือว่าดำจนเกินไปค่ะ แต่ถ้าผิวดำแดงจะถูกใจเป็นพิเศษนะคะ ส่วนรูปร่างเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดในวันอังคาร วันพฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์ค่ะ สำหรับเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันอังคารที่เป็นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่รอบรู้ช่างเจรจานะคะ แต่ก็เป็นคนที่ดื้อรั้นค่ะ ไม่ค่อยยอมใคร เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะสำหรับเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันพุธค่ะ ผู้ชายที่เกิดในวันพุธเนี่ยเป็นคนที่ช่างคิดใจกว้างนะคะ รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นคนน่ารักค่ะ ชอบผู้หญิงที่อ่อนหวาน แต่งตัวนำสมัย และมักจะปิ๊งกับเพื่อนร่วมชั้นค่ะ หรือว่าเพื่อนในที่ทำงานนะคะ แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกชะตากันค่ะ แต่ต่อไปเนี่ยจะยิ่งซึ้งน้ำใจกันยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดในวันพุธค่ะ ผู้หญิงที่เกิดในวันพุธเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะคะ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก จะชอบผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ค่ะ มีผิวสองสีหรือว่าดำแดงค่ะ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับผู้ชายที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยชอบความเป็นผู้นำนะคะ ช่างพูดจริงใจ ชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ ไม่จำเป็นต้องสวยเลิศเลอนัก แต่ต้องเป็นผู้หญิงที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบผู้หญิงผิวขาวค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงรูปร่างอวบๆจะถูกใจมากนะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ผู้หญิงที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างถือตัวนะคะ บางทีอาจจะดูหยิ่ง แต่ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ มักมองหาผู้ชายที่สุภาพ นุ่มนวล มีความรู้ มีเกียรติ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันอาทิตย์ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะสำหรับผู้ชายที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเป็นคนฉลาด พูดจามีเสน่ห์ แต่ว่าอารมณ์มุทะลุค่ะ โกรธง่ายหายเร็ว ชอบผู้หญิงที่เรียบร้อยค่ะ ไม่ช่างพูดจนเกินไป และต้องใจเย็นนะคะ ทนอารมณ์แปรปรวนของเขาได้ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดในวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ผู้หญิงที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเป็นคนพูดจาอ่อนหวาน รักสวยรักงามนะคะ พูดจาตรงไปตรงมาค่ะ มีนิสัยน่ารัก ชอบช่วยเหลือคนอื่น มักชอบผู้ชายที่มาดขรึมสุภาพ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันอังคาร วันพฤหัสบดี แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สำหรับลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ผู้ชายที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยเป็นคนเด็ดเดี่ยว แต่ว่าหูเบานะคะ เชื่อคนง่าย ชอบผู้หญิงที่รูปร่างดี สูงโปร่ง ผิวขาว มีเสน่ห์ที่ดวงตาและการพูดจาค่ะ เหมาะกับผู้หญิงที่เกิดในวันจันทร์ วันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ผู้หญิงที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนหัวรั้น จึงไม่ค่อยแคร์ใครๆนะคะ มักจะปิ๊งแบบฉับพลันมากกว่า มองกันเองเป็นชาติค่ะ ชอบคนค่อนข้างผิวขาวมากกว่าผิวดำค่ะ เหมาะกับผู้ชายที่เกิดในวันพุธ วันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทายลักษณะเนื้อคู่ตามวันเกิด ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ